สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์โต ออโต้คาร์ค่ะสำหรับใครที่บอกว่าเป็นสาวกกับรถ Honda วันนี้พลาดไม่ได้เลย เพราะวันนี้เก๋อยู่กับ Honda Accord ค่ะสำหรับเจ้า Honda Accord ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาได้มีการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในปี 1976 ค่ะ และมีการพัฒนามีการปรับโฉมนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ 10 รุ่น 10 เจนไปแล้วนะคะ แต่รุ่นที่เราจะแนะนำในวันนี้ค่ะ อยู่ในกลุ่มของเจนที่ 9 ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2013 ค่ะ โดยนะคะในกลุ่มของเจน 9 เนี่ยเขาได้มีการ minor change หรือว่ามีการปรับโฉมใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้าไฟท้ายกันชนหน้ากันชนท้ายให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้ววันนี้ค่ะรุ่นที่เกจะแนะนำนะคะ จะเป็น Honda New Accord 2.0 EL Minor Change รถปี 2017 ราคาป้ายแดง 1,445,000 บาทค่ะ สีดำอีกหนึ่งสีที่ขายดิบขายดีมากๆนะคะ อีกหนึ่งสีที่เรียกได้ว่าเป็นสียอดนิยมค่ะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกเขาได้มีการปรับโฉมใหม่ค่ะ ให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียม มาพร้อมกับช่องลมด้านหน้าสีดำค่ะ และสำหรับตัวไฟหน้าต้องบอกเลยว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆนะคะเขามาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มมาในรูปแบบของ LED อีกด้วยนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าดูทันสมัยขึ้นจริงๆนะคะ นี่คือโฉมด้านหน้าค่ะคุณคะแต่ก่อนที่เขตจะพาทุกคนค่ะ ไปชมกับรอบๆตัวรถหรือว่าไปชมกับความพิเศษภายในตัวรถค่ะ อย่างที่บอกว่ารถของเราเป็นรถคัดสภาพเกรด A คืออะไรเป็นยังไง ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% นะคะ เดี๋ยวเกจะพาทุกคนค่ะ ไปพิสูจน์กับหัวใจหลักของตัวรถนั่นก็คือเครื่องยนต์ว่าสภาพจะดีขนาดไหน เรามาดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะ และนี่ค่ะตัวเครื่องยนต์โหยคุณค่ะ สภาพสวยมาก คือแบบว่าเครื่องยนต์ดูใหม่มากเลยนะเอาจริงๆเห็นไหมสภาพคือดูใหม่กริบกริบแบบนี้เลยค่ะ สภาพเครื่องยนต์คือเดิมๆเลย เครื่องไม่เคยโดนถอดโดนเปลี่ยนนะจ๊ะ ทุกอย่างคืออยู่สภาพเดิมๆจุดมาจากโรงงานน็อตแต่ละจุดนี่คุณดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตคานด้านหน้า น็อตฝากระโปรงนะคะแผ่นซับความร้อน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 155 แรงม้าค่ะ บาร์โค้ดจากโรงงานมอก.นะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นซับความร้อนจากโรงงานสภาพจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก สภาพคือดีมากดูสมบูรณ์มากเลยค่ะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ ดูใหม่จริงๆ ดูกับเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะ ขยับมาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างตัวล้อค่ะนะคะ จะเป็นสี two-tone ขนาด 18 นิ้ว เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยจากทาง Honda ค่ะ และนะคะตัวนี้กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED และยังมาพร้อมกับ Honda Lane Watch ค่ะ นี่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ไว้ดูแบบ รถมุมอับฝั่งด้านนี้นะคะ นี่เลย ที่จับประตูค่ะ จะเป็นตัว keyless นะคะ สามารถที่จะล็อก หรือว่าปลดล็อก ตรงที่จับประตูแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่แล้วล็อกทำไม ล็อกทำไมก่อน ปลดล็อกนะคะ อีกหนึ่งจุดค่ะที่เราอยากให้คุณดูนะคะ กับตัวรถนี่ค่ะ น็อตนะคะ ตรงซับในประตูแล้วก็รวมไปถึงแผ่นเพจจากทางนะคะศูนย์รถยนต์ค่ะ สภาพเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ เรียกได้ว่าสวยกันแบบทุกซอกทุกมุมเฮ้ยแอบเห็นข้างใน สวยมาก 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 สวย สวยจริงๆนะคะ เข้าไปข้างในเลยได้ปะ <laughs> อยากดูด้านในแล้วอ่ะคือด้านในแบบสวยจริงนะคะ มาดูต่อกันกับด้านหลังเลยค่ะนะคะ เราจะไปกันอย่างไวเพราะอยากเห็นด้านในแล้ว ด้านหลังเนี่ยกระจกเป็นระบบไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านท้ายดีไซน์ไฟท้ายนะคะ ด้านหลังเขาก็ปรับเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นรูปแบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้เลย นี่ iVTEC 2.0 EL หุย ด้านในกว้างมากบอกเลยคุณขา คือแบบกว้าง ปึ๊บเข้าไป พื้นที่กว้างขวางค่ะนะคะลึกมากสามารถวางของวางอะไรต่างๆ ได้เยอะมากนะคะและนี่ก็คือรอบๆตัวรถกับ Honda New Accord อยากจะบอกว่ารอบๆคันยังว้าวขนาดนี้เลยอะตอนนี้ทุกคนค่ะเก๋อยากเข้าไปดูข้างในแล้วเชื่อว่าทุกคนก็อยากเห็นด้านในเหมือนกัน ดังนั้นไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็มีการตัดนะกับลายไม้สีน้ำตาล ตรงคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างนะคะ แล้วตัวคอนโซลกลางตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำเงาเป็นแบบเป็น no black แบบนี้เลย สวยมากคือแบบดูหรูหรามากจริงๆค่ะ เบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลย สะดวกสบายในการนั่ง แล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยสามารถที่จะเมมจดจำตำแหน่งผู้นั่งได้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ พวงมาลัยจะเป็นตัว multifunction นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับ volume เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้มีกับตัว cruise control แล้วเมื่อกี้เราบอกว่ามี Lane Watch นี่ Lane Watch ค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือไว้ดูแบบรถเวลาที่มาทางด้านซ้ายมุมอับที่เรามองไม่เห็นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกับ Lane Watch ด้วย มาดูด้านซ้ายมือก็จะมีหน้าจอ 2 หน้าจอแบบนี้นะคะ เป็นจอแสดงผลค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้เล่นเครื่องเล่นมีเดียต่างๆ ได้นะคะ วิทยุ FM AM ต่างๆ ใส่แผ่นดิสแผ่น CD ได้นะคะ และเราบอกแล้วว่ามาพร้อมกับกล้องมองหลัง นี่ค่ะ สามารถปรับมุมมองได้นะของตัวกล้อง นี่กล้องมองหลังนะคะ ปรับได้แบบนี้เลย ขยับลงมาด้านล่างค่ะ ตัวแอร์จะเป็นแบบ dual zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ปรับระดับอุณหภูมิต่างๆ ได้ ปรับทิศทางของลม ความแรงลม เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้จะเป็นม่านไฟฟ้าด้านหลัง นี่ไว้บังแดดด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนค่ะ ไปดูกับด้านหลังว่าจะนั่งสะดวกสบายขนาดไหน ไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังนะคะ ให้คุณดูสภาพเบาะนะ สภาพดีเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะยังสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้เป็นที่วางแก้วได้แบบนี้ ยังไม่หมดค่ะ เขายังมีช่องค่ะที่สามารถเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถได้ โดยคุณสามารถที่จะหยิบของเก็บของผ่านช่องนี้ได้เลย นี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขยับลงมานะคะ ด้านข้างก็จะมีเป็นม่านทั้งซ้ายขวานะคะ เอาไว้บังแดดต่างๆ ด้านล่างแอร์ค่ะ มีแอร์สำหรับโซนผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ใครที่บอกว่าเฮ้ยรถใหญ่ขนาดนี้กลัวความเย็นจะมาไม่ทั่วถึงไม่ต้องกังวลเลย เรามีแอร์โซนผู้โดยสารและสิ่งที่ชอบก็คือคันนี้เขามีปูพรมมาเรียบร้อยแล้วนะ ถือได้ว่าดูแลแล้วก็รักษารถดีนะคะคันนี้สำหรับตัวไฟก็จะมีแยกซ้ายขวาแบบนี้ให้ด้วยโซนห้องผู้โดยสารค่ะ รถสวยมากและที่สำคัญตัวนี้เป็นรถ M2M นะคะ ก็คือคุณจะได้รถสวยคัดสภาพเกรด A ในราคาถูกค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรช่วยผ่อนนาน 10 เดือนค่ะฟรี 90 วัน และดอกเบี้ยยังเริ่มต้น 0% ค่ะ เลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ ลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็ยังมีสิทธิ์ได้รับกับดอกเบี้ยพิเศษด้วย นอกจากนี้เรายังมีกับบริการหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศให้ด้วย ใครสนใจคันนี้นะคะ ใครที่บอกว่าเป็นสาวกกับ Honda Accord อยู่แล้วพลาดไม่ได้ Inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์โต ออโต้คาร์ของเราค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเรายังมีรถให้คุณได้เลือกสรรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่บอกว่าสนใจดูเป็นรุ่นอื่นประเภทอื่น สามารถที่จะเข้ามาดูรีวิวนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้กับโต ออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะกับ TikTok ของเราค่ะ กับโต ออโต้คาร์ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยเลยกับคันนี้นะคะ Honda New Accord 2.0 EL Minus Change รถปี 2017 ค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้ายังมีรถสวยๆรอคุณอีกเยอะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย